สวัสดีค่ะวันนี้โม Channel นะครับอยู่ในเกม Tribe Survival นะครับ ก็อยู่ใน episode 1เกี่ยวกับ เค้ก กลุ่มเค้กโอ้ไม่นะ คนนั้นเขากำลังจะพยายามจะเกินผม แต่ไม่เขาคือหรอกว่าผมสามารถทุบของได้ คือเหมือนเวลเพอร์แล้วมันไม่ได้อะไรแล้ว ไอ้นี่จะลองไปทำอะไรดูแล้วกัน โอ้เดี๋ยวนี้ของใครเนี่ยน่าสนใจมากเลย ไม่รอดหรอก <laughs> ฮิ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  โอ้ได้ก้อนหินเยอะมาก ว้าวได้พวกไม้เยอะมาก เย่ผมไม่ผิดนะ นี่เกมที่ดี นี่ใครรู้หรอผมทำอยู่ โมเฮเฮเฮ ต้องการหินเพิ่มนิดนึงแหละ ผมก็สามารถทำนี้ได้ เย่ได้หินเพิ่มเยอะเลย ไม้เพิ่ม อ่ะ ผมจะมาดูคนนี้กัน สวัสดี ว้า ว้ายติ โอ้ทำ damage เยอะมาก โอ้40ออกไปเขาจะยิงผม หยุดออกไปใกล้ กิน เออ โอ้ยเจ็บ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  อย่าเข้ามาใกล้ เพื่อนเดี๋ยวไปช่วย โอ้ โอ้ยเจ็บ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  โอ้โอ้โอ้ ยังไม่อยากตาย โอ้โห โอ้ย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  อ้าวรอด โอ้หาผมใกล้หมดแล้ว ผมต้องเก็บของใหม่ไหมนะปัญหาใหญ่แล้วของมันก็หมดแล้ว ต้องการผู้ช่วยเก็บอาหาร อึ๊บ ต้องการเปิดกล่องได้โปรดนะ คอกเวิร์กนะ ได้โปรดอาเชอร์เพื่อ ว้า คนนั้น อ๋อ ครีมี่น่าจะตายแล้ว ทีมา โอเค ผมไม่รู้ผมจะอยู่ใครได้ไหมเนี่ย มันจะฆ่าเยติได้ไหมอย่า ว่า เอาสิเขาทะลุได้ด้วย มา นี่แน่ ว้าเขายิงทะลุได้ผมลืม ทำ damage แรงเกิน ต้องหนี ว้า ออกไป อย่า เข้ามากาย ขอละกัน เดี๋ยวเขาติดเหรอ โอ้ไม่ โอ้โอ โอ้ คือ ผมไม่มีทุเรศแฮะ ไม่มีใครเห็นนะ ไม่กิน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  กิน หยุด กิน กิน มันทำได้ มันทำได้เชื่อผม ไม่ อย่า มา ไม่ เอาเรื่องก็ได้ ไม่เอา อย่า ไม่ฆ่า ใครจะฆ่าผม โอเคทำลายไปแล้วบางอย่างไม่มีใครรู้หรอก อายุเพิ่มขึ้นแล้วแต่ไร้ประโยชน์ โอ้ ไม่โดนหรอก เกือบตาย โอ้ ไม่ ตายละ น่าช่วยได้อยู่แหละ น่าจะเป็นคนระยะไกลได้อยู่ นี่แน่ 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 อย่า คือ นี่แน่ อี ตีซะ เขาเลือดเยอะมาก โอ้ my god 25 น่าจะทำได้อยู่ ช่วยสุดชีวิต เย้ เดี๋ยวผมเคลือบน้ำแข็งแล้วเหรอ มันเคลือบน้ำแข็งผมได้ไหม ไม่ได้ เคลือบน้ำแข็งมันทำให้อะไรเกิดขึ้นนะ ผมก็อยากรู้นะ นี่ผมคงต้อง AFK ตรงนี้แหละ <laughs> กล่องให้เพิ่มเหรอ เฮ้ยเอานี้แล้วผมคงต้อง ใช้หมวกที่ประโยชน์มากที่สุด ก็ไม่รู้แหละ Apple Hat อยากได้ แล้วผมควรเอา อันนี้ ได้ละ โอเค แต่คือ เดี๋ยว อ๋อมันต้องมีอาหารเยอะเหรอ ไม่ใช่ต้องมีอาหารเยอะแล้ว ต้องการ Grace Set Daily โอ้อีกนาน เฮ้ย มานี่ yes What โอเค อ่ะ นี่แหละ ไอทีที่ดีมากที่สุดในการเก็บ นี่ตีเกิดใหม่แล้ว แล้วเพื่อนได้ พามาจากไหน โอ้ ส้มอีกแล้วล่ะ ส้มเยอะจังเลย ก็ได้นะ เรียบเปิดดีเจนดารี่เลยก็ได้ ทำไพ่แคปเมื่อกี้เห็นแล้ว โอ้ได้แอปเปิ้ล โอ้ลองกินหาควรใช้อันนี้นะ เย้ที่สิ่งที่ผมขอก็มาจริง วัด มาอยู่ในกลุ่ม Sunflower แล้วเย่ ตัดหินไปเรื่อยๆ นี่สุดขอบ Map แล้ว มันสู้เยติไม่น่าได้ ไม่น่าได้ ต้องมีคนช่วย โอ้ก้อนหินสอง เฮ้โล สวัสดีเพื่อน ขอบคุณมากสำหรับของ เจ็บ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  นี่ผมก็ น่าจะสบายเรื่องก้อนหินนู่นนี่นั่นแล้วนะ เก็บอันนี้ไปเรื่อยๆ น่าจะพอแล้ว แล้วก้อนหิน ก้อนหินสองเท่า เย่ อึ๊บ ผมควร ไปสำรวจสักที่หนึ่ง ต้องใส่หมวกจินก่อน เสร็จแล้ว ผมก็ต้องมาตรงนี้ อ๋อต้องใส่เป็นหมวกนี้เหมือนเดิม มันให้ของเยอะ ว้าว เขาไม่โกรธหรอกที่ผมทำแบบนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ของผม เย้ ผมรวยแล้ว ก้อนหินได้เยอะมาก ก็ถัดมานี่อีกไม่นาน เย้ เสร็จแล้ว อ่าฮะ เดี๋ยวนี้ หลายอันติดอยู่กันอยู่นะเนี่ย ผมก็อยากไปแถวนี้เนี่ย ว่า ผมเกือบตาย ตัดไกลๆได้ โอเค ถ้าอยากไปแถวนี้ผมก็ต้องรู้ ก็ต้องสำรวจก่อนมัน เขาทำอะไรแถวเนี้ย โอเค มันคืออะไรผมไม่รู้เลย ผมก็อยากลองดูแหละ อ่ะ ได้ของ free เย่ อายุ15แล้ว โอ้ คนนั้นเดี๋ยว ใช่ไหมเนี่ยจริงด้วย ฉันเพราะว่าเขาเก่งมาก เขาเอาชนะเยติได้ ว้าว เลือดเต็มแล้ว ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นสนุกเกิล ฮะ มาตรงนี้ อย่า สวัสดี เขามี โอ้ เขามี2อัน โอ้ what โอเคมันก็จะเป็นนี้เหมือนเดิม แล้วเพื่อน คือ เนี่ยมีเงียบเพราะว่าผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรนะ เดี๋ยวไม่รู้คนนะเขาไม่ใช่ทีมเราซึ่งเราก็ต้องเข้านั้น ว่า มีไหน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  น้องโจมตีทุเรศสุดน่ารักที่หลังคาผม อ้าวต้องตี ต้องแลกแล้วล่ะ อะ โอ้ผมต้องหลบแล้วก็กิน อีกรอบแล้วก็ทำลายทุเรศ เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็มีตาโอ้ เอาจริงๆนะผมก็ควรสร้างได้แหละ พันสร้างด้วยสร้างด้วย เฮ้ย นิสัยไม่ดีผมต้องทำลายสิ่งนี้ แล้วก็ใครจะชนะใครจะแพ้ อ้าว What? อ้าววางไม่ได้ รีดผมเต็มเหรอ ลิมิตน่าจะเต็มแล้ว โอเคเยี่ยม อ่าฮะ ได้แล้ว นี่ต้องทำด้วย นี่เราต้องไปสำรวจ ต้องสำรวจก่อนว่าผมทำอะไรได้ มันมีก้อนหินเยอะมาก แต่ข้าวอาหารไม่ค่อยมีเยอะเลย ต้องหาเบอร์รี่ติดกัน2อันแล้วล่ะ ตัดเบอร์รี่ข้างทาง อายุ16ต้องการหาเบอร์รี่บูชี่2อันติด ต้องหาไม่เจอเลย ทีนี้3นาทีกว่าได้แล้วนะ ผมก็จบคลิปก่อนนะครับ ก็จะมี episode ที่3นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมโม channel มากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ